อ่ะ ผมอยู่แถว345นะครับผมได้งานนะครับก่อนมา345ก็ได้งานได้แล้ว100มาโรงพยาบาลปากเกร็ด ก็ วนโรงพยาบาลปากเกร็ดกลับมาทาง กาญจนาจะตัดมา ออก อะไรล่ะเขาเรียก 346
อีก 80 เมตรเลี้ยวซ้าย
ผมได้งานเที่ยวนี้409 บาทนะ <laughs> สรุปแล้วถ้าจบเที่ยวนี้ก็ได้เงิน 1,100 นะถ้าจบเที่ยวนี้จะได้เงิน 1,100 เพราะว่าได้แล้ว700นะครับ
อีก 40 เมตรเลี้ยวซ้าย
600 100แล้วก็400เฮ้ยไม่ใช่ดิ ถูกแล้ว โอ้อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ถ้ารอบนอกพี่ ใครในแต่รถบ่ติดแต่ว่าเอาเที่ยวนี้เข้าไปนะ อาจจะติด
สู่ซอยวัดท่าเกวียน
อ๋อซอยวัดท่าเกวียนผู้โดยสารอยู่ซอยวัดท่าเกวียน
อีก 40 เมตรเลี้ยวขวา
ซอยวัดท่าเกวียนเนี่ย มันจะทะลุไปฝั่งกาญจนาฝั่งนู้นได้ครับ แต่เพิ่นว่าผมตัดมาวิ่ง345เนี่ย มันก็เลยอ้อมมาใต้
ตรงไปเรื่อยๆบนซอยวัดท่าเกวียนอีก
อ้อมมาใหม่
1 กิโลเมตร
<laughs> เราวิ่งเลยซอยไง แต่เข้าข้างหลังฝั่งนี้ได้
เลี้ยวขวา
ซอยข้างหน้าเลยมามันเป็นซอยเขาปิดถนนทำถนนผมโทรไปหาผู้โดยสารผู้โดยสารไม่รับสายผม
ค่ะ
ครับพี่ซอยที่เข้าไปมันเป็นซอยทำถนนหรือเปล่าพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาปิดถนนนะพี่ผมจะเข้ายังไงพี่
เออมันเปิดทางนึงอะค่ะมันไม่ได้ปิดสองทาง
ไม่ มันเปิดทางหนึ่งเหรอพี่
ใช่ค่ะมันจะมีเปิดทางหนึ่งค่ะ
เอ้าเหรอ เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นทำไมมันปิดหมดเลยอ่ะ
ส่วนมากมันจะไม่น่าปิดหมดเพราะไม่งั้นรถมันจะออกไม่ได้เลยอะค่ะ
เอ้าเหรอพี่
มันจะปิดทางหนึ่งเปิดทางหนึ่ง
แสดงว่าผมตาไม่ดีเดี๋ยวผมถอยดูก่อน
โอเคได้เลยค่ะ
ครับ
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จาก
เอา เมืองเจ้าเมือง เขาได้อยู่เจ้าว่านี่เอานี่ เนี่ย เขาได้อยู่ทันที โอ้ หาว่าไปเนาะ ไม่รับสายอีก เรียบร้อยแล้วกูงานนี้ แกล้งกันหรือเปล่าวะ มันเข้าได้อยู่มอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาลอดกำแพงไปอะ นั่นไม่รับ มันเข้าได้ทางเดียวซอยนี้ ถ้าออกไปนี่ก็จะเป็น ข้างหน้าเนี่ยถนนกาญจนาภิเษก บางปะอิน แล้วเล่นไม่รับเราด้วย วางยากูแล้วงานนี้ ไม่รับสาย ไม่คิดว่าเราจะไปรับได้ไหมยังไง ซอยนุชน้อยเนี่ย <laughs> โอ้ เอายังไงวะพี่เนี่ย ไม่รับ ผมว่า โดนแกล้งแน่เลย เขารู้อยู่แก่ใจว่ารถมันเข้าไม่ได้ซอยนี้เนี่ย แล้วทีนี้ก็จะให้เรายกเลิกทีนี้ โรคจิตหรือเปล่าวะ ขนาดเขาอยู่ในซอยนี้เขาบอกว่าเข้าได้ให้วิ่งได้เลนเดียว วิ่งไม่ได้ มอไซค์ยังหลบกันแทบจะไม่ได้เลยเนี่ย เขาไม่รับสายผมนะครับ เอายังไงวะ มันเข้าซอยไหนได้บ้างเนี่ย สวัสดีครับพี่มันเข้าไม่ได้นะพี่
อ๋อไม่น่าจะคือไอ้ที่เห็นหมุดที่อยู่อะค่ะมันไม่ได้ใช่ตรงหน้าบ้านอะ ปกติเขา
เดี๋ยวนะพี่นะ
ใช่
ปากซอยนี่ซอยนุชน้อยไหม
ไม่ใช่ซอยหนุดน้อยค่ะคืออยู่ตรงอลิสลาเพจอันนั้นเหมือนเขาพาพี่ไปข้างหลังอะ
ทำไมหมุดมันพามาทางนี้อ่ะพี่แล้วเราจะอ้อมไปทางฝั่งไหนพี่
ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่เคยไปทางนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวนะพี่นะผมลองวิ่งให้หมุดมันปรับก่อนเพราะว่า หมู่บ้านพี่อยู่ฝั่งถนนกาญจนาภิเษกหรือเปล่า
เออคือเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
ครับ
มันคือถ้าตามหมุดอะมันคือขับตรงมาก็จะถึงแล้ว
ใช่แต่เพราะว่าแต่มันเข้าไม่ได้ตรงซอยเนี้ยมันตรงไม่ได้เอาง่าย
อ๋อ
ๆครับ
เหรอคะอ่ะไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเวลาตามปกติคือตรงมาอีกนิดนึงประมาณ2-3
ใช่
นาทีก็ถึงแล้ว
ใช่ครับนี่แหละเราตรงไม่ได้ไงพี่เพราะว่าเขาทำถนนเขาปิดหมดเลยพี่
มันจะเป็นของ อ่า ไม่แน่ใจเลยค่ะปกติไม่ได้ไปทางนั้นเลย
แล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่า
พี่ออกทางไหนอะพี่
ออกทางเส้นกาญจนาค่ะ
ก็แสดงว่าหมู่บ้านพี่ผมต้อง ผมต้องวิ่งตรงไปทางกาญจนาแล้วเลี้ยวซ้ายวกซ้ายมาใหม่ใช่ไหม ประมาณนั้นไหม
อืม งั้นเดี๋ยวคุยกับแฟนดีกว่าน่าจะเก็ตกว่า
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับพี่หมู่บ้านพี่ฝั่งทางนี้มันเข้าไม่ได้เนี่ยถ้าเราเข้า ทางฝั่งหน้ากาญจนานี้ได้ใช่ไหมพี่
อ๋อพี่มา เดี๋ยวนึงนะ พี่มาจากทางนู้นเหรอ
ผม วัดใช่วัดท่าเกวียนนะพี่
อะไรนะครับ
ผมมาจากตรงวัดท่าเกวียนนะพี่ที่
ครับครับครับเข้าใจครับมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ให้เข้าใช่ไหม
ใช่ใช่พี่มันเข้าไม่ได้พี่
พี่ต้องอ้อมมาอีกทางหนึ่งอะครับแบบวิ่ง
ก็คือ ตรงไปทางกาญจนาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ตรงไปทางกาญจนาเดี๋ยวมัน เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูในแมปให้
ครับ
มันควรจะเข้า ถ้าเข้ากาญจนาเหรอ
ครับ เพราะว่าตรงไปอีกประมาณ300 เมตรมันจะเป็นถนนกาญจนาแล้วผมมองเห็นรถวิ่งอยู่
ได้ได้ครับก็วนถ้าวนมาเท่าทางกาญจนาก็ได้
ได้เนาะ
นะครับได้น่าจะได้อยู่
โอเคครับพี่ถ้างั้น
เดี๋ยวมันจะ
รอแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวแมปมันก็น่าจะเปลี่ยนได้ครับได้ครับ
โอเคครับพี่ครับ ต้องอ้อมบ้านอยู่นี่200 เมตรเนี่ย แต่อ้อมไปอะประมาณ น่าจะประมาณ3 กิโลอะ เดี๋ยวให้แมปมันปรับ อ้อม เนี่ยหมู่บ้านเจ้าอยู่นี่เนี่ย
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 700 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวา
โอ้ยว่ามันสิงานหมูมันบ่หมูแล้วนี่ <laughs>
ตรงไปเรื่อยๆ บนทางบริการด้านในของถนนกาญจนาภิเษกอีก 2 กิโลเมตร
6 กิโลพี่น้องเอ้ยข่อยนึกว่า 3 กิโล มันต้องอ้อมไปเข้า ฝั่งราชพฤกษ์35ใหม่แน่นอนเลยเนี่ย6 กิโล อะไรวะ ข่อยสิบ่ตายวะเนี่ย หมู่บ้านอยู่นี่ ข้ามสะพานมานี่มันสะพานมันข้ามแล้วมันไม่ได้มันเป็นคลอง มันต้องมาเข้าซอยนี้เราต้องไปกลับรถมาใหม่
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเบี่ยงซ้าย
โอ้เรียบร้อยแล้วกูงานนี่ โอ้มากินแห้งแต่แถวนี่ อาหารทะเล งานเมืองรถไหนละ ผู้โดยสารผมลงแล้วนะครับ เหลือให้ผมอยู่408 บาท นะครับ มาส่งที่ ตลาดทะเลไทยนะครับ <laughs> ตลาดทะเลไทยสมุทรสาครนะครับ โอ้ย มันก็หม่องอาหารทะเลครับ เปิดประตูเข้าไปแล้วลง เปิดโล่งนิดเดียวหั่นละ กินข้าว กินอาหารทะเล คาวคักพี่น้อง ระยะทาง 61 กิโล รถติด ติดตั้งแต่นู่นล่ะ เซ็นทรัลเวสเกตมาเลย เซ็นทรัลเวสเกตยิงเข้า ออกกาญจนาน่ะ ยิงมาวงแหวนสมุทรสาครพระราม 2 นี่ ก็ยังวงวนลงมาพอวิ่งได้ นี่ขากลับคอยดูนะทีนี้ <laughs> เข้าพระราม 2 นะครับ <laughs> โอ้ย พม่าแถวนี้ แปลว่ามัน 100% แล้ววะ <laughs> บ่มีดอกคนไทย แนมหาคนไทยอยู่ ทันได้พ้อเลย <laughs> อิงกะลาบา AI เขาก็ตัดราคามาให้เท่านี้แหละนะครับ ขนาดรถติดๆ จริงๆ อะ น่าจะตัดให้เราสัก 500 อะนะครับ เมื่อเช้าไปเสนา ก็ยัง ถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นแกร็บนะ ผมรับพี่คนนี้ก็ยัง 420 บาทเลยนะครับ ระยะทางเท่ากัน มึงพม่ามาเฮ็ดหยังพุ่น เตี้ยเจ้าวะ แล้วต่อคิวเฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดบัตรบ่ ต่อบัตรบ่ เจ้าว่าเมืองที่ล่ะ บ่มีคนไทยเด้ ผู้เหมามาไปกลับก็ดีไป ผู้ใดได้เหมามา ข่อยคือสิบ่มีดอก เพราะว่าเขามีรถรับส่งเนี่ยมึงส่ง เอ้า จบเที่ยวนี้นะครับ ได้เงิน 1,100 แล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ไปขึ้นพ้อไว้สิขากลับนี่เด้เนาะ ตักปักหมุดไปซะว่า ปักหมุดไปเซ็นทรัลเวสเกตแล้วเข้าบ้านเลยเนาะ เอาลองเบิ่งว่า หามันได้ เซ็นทรัลเวสเกต เนี่ย ปักแล้วนะ แบบนี้เนี่ย ปักไลน์แมนด้วย ไลน์แมน นี่ไงไลน์แมน เลือกปลายทาง นี่ไงเซ็นทรัลเวสเกต ถ้าได้เที่ยวนี้เนี่ย 200 กว่าก็เอา เท่าไหร่ก็เอา <laughs> 9 โมง 43 ไป